สวัสดีครับ พบกับรีวิวง่ายๆ by tae43me วันนี้ผมมี gadget ดีๆ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เป็นไฟฉายจิ๋วจอมพลังนะครับ ของ NITECORE รุ่น TIKI LE นะครับ ขนาดเล็กมากแต่ระดับความสว่างสูงสุดได้ถึง สามร้อย ลูเมนนะครับ อ่ะ เรามาดูที่แพคเกจจิ้งกันก่อนนะครับ เป็นอย่างแรกนะฮะ ก็เป็นซองกระดาษนะครับ แล้วก็มีพลาสติกนะครับ อ่ะ ดูคุณสมบัติของเจ้า NITECORE กันนะครับ ความสว่างสูงสุด สามร้อย ลูเมน ส่องไกลได้สูงสุด เจ็ดสิบเอ็ด เมตรนะครับ ระดับความเข้มสูงสุดของแสงเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แคนเดล่านะครับ กันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP66 นะครับ กันตกได้ที่ระยะความสูง หนึ่ง เมตรนะครับ อ่ะ ด้านหน้า นี่คือด้านหน้านะครับ มีเขียนอยู่ ด้านหลังมีช่องเจาะไว้ตรงนี้เป็นตัวของช่องชาร์จไฟด้วย Micro ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้จะเป็น คิว อาร์ Code สำหรับเข้าไปดาวน์โหลดคู่มือการใช้งานนะครับ หรือว่าจะเข้าตรงเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท NITECORE ดอท คอม เพื่อดูรายละเอียดต่างๆ จนถึงรุ่นอื่นๆที่น่าสนใจได้นะครับ อ่ะ ลองแกะมาดูกันเลยดีกว่านะครับอ่า ขนาดแค่นี้เองครับ ประมาณนิ้วก้อยนะครับ จะใหญ่กว่าฐาน สาม เอ นิดหนึ่งนะครับ เล็กน้อย มาดูกันในส่วนของตัวเรือนนะครับ ตัวเรือนเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกโปร่งแสงนะครับ สีดำ มีโลโก้ NITECORE เขียนอยู่ด้านข้างนะครับ ตรงขอบสันด้านข้างนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มยาง ก็กดยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็เป็นข้อดีก็คือถ้ามันกดง่ายเกินไปเนี่ยจากประสบการณ์แล้วแบตหมดไม่รู้ตัวนะครับ ตรงส่วนหัวตรงส่วนโคมเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม แล้วก็มีโลโก้ของรุ่นนะครับเนี่ย TIKI LE อยู่ทางด้านนี้นะฮะแล้วก็มีพวงกุญแจให้มานะครับสำหรับไว้คล้องไว้เกี่ยว หรือว่าใครไม่ชอบใจยังไงก็ถอดออกได้นะครับ ตามถนัดแล้วแต่ ทีนี้ในส่วนของการใช้งานนะครับอ่าโหมดปกตินะครับ เป็นการกดปล่อยนะครับ ได้ความสว่างสูงสุดที่ สามร้อย ลูเมนเลย โหมดต่อมาเป็นโหมดการใช้งานต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็แบ่งเป็น สี่ ระดับความสว่างนะครับ กด สอง ที หนึ่ง สอง อ่ะ ระดับความสว่างน้อยสุด หนึ่ง ลูเมนนะครับ ที่ระดับ Ultra Low นะครับ ระดับต่อมาระดับ Low ที่ สิบห้า ลูเมน ต่อมาเป็นระดับ Mid นะครับ หรือระดับกลางเนี่ย ก็ความสว่างที่ หกสิบ ลูเมนนะครับ สุดท้ายระดับสูงสุดที่ สามร้อย ลูเมน อ่ะ โอเค เวลาปิดก็กดแช่นิดนึง ทีนี้อีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจที่มากับเจ้าไฟฉายจิ๋วตัวนี้เนี่ย ก็เป็นโหมดฉุกเฉินนะครับ โหมดไฟฉุกเฉินไฟกระพริบ ก็จะแบ่งเป็นสามโหมดย่อยนะครับ กด หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ต้องกดต้องกดเร็วนิดนึงนะฮะ อ่า หนึ่ง สอง สาม ติดกันนะครับ ก็กดทีแรกไฟสีแดงจะขึ้นมานะครับ กดทีที่สองไฟสีน้ำเงิน ทีที่สามเป็นโหมดกระพริบนะฮะ โอเค ทีนี้จริงๆแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ผมเองก็มีเจ้าไฟฉายก็ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ใช้ถ่าน สาม เอ นะฮะ ตัวเรือนเป็นอลูมิเนียม ความสว่างก็แค่ประมาณนี้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ พกติดกับตัวเจ้าซองมีด Litterman ตัวนี้นะครับ มีช่องเสียบอยู่ ผมก็เลยอยากได้ไฟฉายเล็กๆแต่มีประสิทธิภาพสูงก็หามานานนะครับ ที่ผ่านมาที่เคยเจอเนี่ย ก็จะอันใกล้เคียงประมาณนี้หรืออันขนาดนี้ก็มีนะครับ แต่ว่าระดับความสว่างอยู่แค่ประมาณร้อยกว่าลูเมนเท่านั้น แถมราคาเนี่ยอยู่ประมาณตั้งแต่เก้าร้อยบาทจนถึงพันกว่านะฮะ หรือสูงกว่านั้นก็มี อ่ะ ก็ว่ากันไป ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ในงบประมาณห้าร้อยบาทนะครับ โดยประมาณห้าร้อยบาทก็อาจจะมีแตกต่างกันบ้างแล้วแต่ร้านนะครับ โอเค ในส่วนของการรีวิวเบื้องต้นก็น่าจะเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวไปลองดูของจริงกันนะครับ เดี๋ยวลองไปส่องดูในที่มืดกัน โอเคครับ ไปเลย มาถึงในส่วนของการทดสอบประสิทธิภาพนะครับ ในที่มืด อ่ะ กดทีแรกนะครับ ระดับ ระดับ low ระดับ ultra low นะครับ ระดับที่หนึ่งก็ความสว่างหนึ่งลูเมนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองปิดไฟกล้องเลยครับ ประมาณนี้ ริบหรี่มาก ระดับที่สองนะครับ ระดับที่สอง สิบห้า ลูเมน กดทีหนึ่ง ประมาณนี้ ระดับที่สาม หกสิบ ลูเมนนะครับ ระดับมิด หกสิบ ลูเมน ระดับประมาณ หกสิบ ลูเมนเนี่ย ผมว่าความสว่างก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ต่อไประดับสูงสุดที่ สามร้อย ลูเมน ระดับ สามร้อย ลูเมนเนี่ย ใน ในคู่มือเคลมไว้ว่าสามารถ standby ได้ สามสิบ นาทีนะครับ ต่อเนื่อง ก็ไว้มีโอกาสถ้าได้ทดสอบแล้วเดี๋ยวจะลองดูนะฮะ อันนี้เป็นรีวิวสั้นๆก่อน อ่ะ มาถึงอีกจุดนึง โหมดหนึ่งที่เป็นโหมดปกติก็คือกดทีนึงนะครับ เป็นความสว่างสูงสุดก็จะเป็นอย่างนี้เลย อ่า ต่อมาโหมดฉุกเฉิน กด หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ช้าไป อ่า ติดแล้ว โหมดไฟฉุกเฉินนะครับ อีกหนึ่งที สีน้ำเงิน อ่า อีกหนึ่งทีเป็นโหมดฉุกเฉิน ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเดินไปให้ดูนะครับ ถึงความสว่าง ว่ามองได้ไกลแค่ไหน โอเค ตอนนี้ระยะห่างประมาณ ห้า เมตรนะฮะ ประมาณ ห้า เมตร โอเค อ่า ทีนี้เดี๋ยว ดูความสว่างสูงสุดที่ส่องไปแบบไกลๆเนี่ยลองส่องไปบนหลังคาบ้านนะอ่าเนี่ยเห็นไหมฮะ สามร้อย ลูเมน สว่างมากๆ โอเค ครับผม อ่ะ เปิดไฟ เปิดไฟกล้องหน่อยครับ กล้องก็เป็นลูกชายนะครับ น้องโทฟี่นะครับ เป็นลูกชายคนโต โอเค ในส่วนการรีวิวนะครับ ก็คงจบสั้นๆเพียงเท่านี้ง่ายๆนะครับ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆสายลุยนะครับ สาย GADGET ทุกคนครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ